สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Ploy Premium Car เช่นเคยนะคะ แน่นอนว่าเจอกับพลอยก็ต้องเจอกับรถสวยๆนะคะ แต่ก่อนที่จะมาชมคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของพลอยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆที่พลอยได้นำมารีวิวค่ะ ค่ะพิกัดร้านของพลอยนะคะ ก็อยู่แยกมีนบุรีนะคะ หากใครที่มาไม่ถูกก็โทรหาพลอยตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะพลอยก็จะขอรีวิวรถกระบะใช้งานนะคะหนึ่งคัน ใครที่หาอยู่พลอยเชื่อว่าเป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ ไม่มีแวตไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เพิ่มเติมแน่นอนขายราคานี้ก็คือราคานี้นะคะ ค่ะมาเดี๋ยวเราจะมาดูสภาพของรถคันนี้กันนะคะ
So long, why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, on been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Me, me, lose trust me, trust me. Me, me.
กันนะคะ ก็เป็นตัว Toyota Vigo Champ นะคะ ซึ่งเป็นตัว สองจุดห้า เป็น vnturbo ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ หัวเดียวคันนี้สำหรับใครที่หารถใช้งาน ใครที่แบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่า เออแบบเปิดธุรกิจใหม่หรืออยากหารถใช้ในธุรกิจเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายอะไรคือได้หมดเลยนะสำหรับคันนี้แล้วก็ราคาดีมากๆนะคะค่ะที่ตัวรถด้านหน้านะคะกระจังด้านด้านก็จะเป็นแบบนี้เนาะสีดำแบบนี้นะคะ เป็นโลโก้โตโยต้าชัดเจนเลยสวยมาก ไฟนะคะก็จะได้ไฟฮาโลเจนนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยไฟตัดหมอกคู่หน้าของตัวนี้เขาจะไม่มีนะคะ ตัวนี้เป็น vnturbo ก็จะมีจมูกตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นระบายอากาศระบายความร้อนอะไรแบบนี้เนาะสีโดยรอบคันของคันนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะมีเก็บสีเป็นบางชิ้นนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยก็เป็นรถใช้งานเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่หาอยู่ก็ดูให้จบละกันอ่ะส่วนตัวเล่มนะคะ เล่มนะคะก็หนึ่งต่อเต่ายอหญิงหกห้าหกสองนะคะ ทะเบียนนี้เลยเนาะรถนะคะเป็นลำเอ่อสองมือแล้วนะคะสำหรับตัวนี้
อยู่ใกล้ๆบ้านบ้านใกล้ๆกัน
อ่าลูกค้าก็อยู่บ้านใกล้ๆกันนะคะ ก็เหมือนรู้จักว่าลูกค้าคนนี้ขายก็คือเห็นว่าลูกค้าใช้รถน้อยอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยซื้อเนาะต่อต่อกันมา วันจดทะเบียนของคันนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เลขทะเบียนก็ตามที่พลอยบอกนะ ยี่ห้อรถ โตโยต้า วีโก้ นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ สีเทา คันนี้เป็นสีเทานะคะ มันจะออกบอลบอลทองทองเนาะ แต่ในเล่มเขาเรียกว่าสีเทานะคะ ก็เลขตัวรถก็ลงท้ายด้วย สามห้าสี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ตัวแชสซี เดี๋ยวพลอยจะบอกเลขท้ายอีกทีหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องดีเซลนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนแต่อย่างใดนะจ๊ะ อันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ สี่สูบ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะจ๊ะ ก็ตรงรุ่นตรงปีนะคะ
ถ้าวีถ้า vnturbo จะเป็นร้อยสิบ
อ่า ถ้าตัว วี เอ็น Turbo ถ้าไม่ใช่ วี เอ็น Turbo อ่ะจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะคะ ส่วนตัวนี้เขาเป็น วี เอ็น แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกำลังแรงเขาดีมาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า คือค่อนข้างเหมาะแล้วก็ ดีมากๆนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ เวลาเราเติมน้ำมันอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ หายากนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าหายาก แล้วก็กุญแจนะคะ มีให้กันสองชุดแบบนี้เลย ต้องบอกก่อนว่าเป็นกุญแจรีโมทตั้งแต่ป้ายแดงนะคะ ไม่ได้ทำให้เป็นรีโมทนะคะ มีด้วยกันอยู่สองชุดแบบนี้ แล้วก็มีล็อกเบรกด้วยนะคะ มีล็อกเบรกให้ด้วยนะคะ นี่ ครบครบเลย เยอะไปหมดอยู่ในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครได้คันนี้คือคุ้มมาก ส่วนภาษีนะคะของคันนี้
เดี๋ยวต่อให้
มันหมดนะคะ เดี๋ยวพอจะต่อให้นะคะ แต่ในเล่มอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนในเล่มเนี่ยภาษีไม่เคยขาดเลยนะคะ อ่ะ รายการต่อภาษีเห็นไหมคะ
เดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวเข้า
เดี๋ยวเราต่อให้นะคะ เราไม่ได้คิดลูกค้าอะไรเพิ่มเลยนะจ๊ะ <laughs> อ่า
เข้า ออกไปก็
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด เอ่อ ฝากระโปรงนะคะ ให้ดูกันที่เครื่องของคันนี้นะคะ รถสวยนะคะ วันนี้ขอเน้นเอาใจหาคน เอาใจคนที่หารถเน้นใช้งานนิดนึงนะคะ มาเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรง รถสวยนะคะ เป็นรถบ้านแท้ ใครซื้อคันนี้ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ไม่มีเก็บใดๆเพิ่มเติมนะคะ ไม่มีเสียแวต สองหมื่นอะไรไม่มีเก็บนะ บอกเลย ใครซื้อรถกับพอนี่สบายใจได้ เพราะส่วนใหญ่พอจะเป็นรถบ้านแท้ๆเนาะ อ่ะ ดูกันที่ฝาครอบเครื่องนะคะ อยู่ดีหัวน็อตไม่มีแกะแม้แต่ตัวเดียวนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมๆเลยเนาะ ดี โฟร์ ดี นะคะ โตโยต้าชัดเจนแบบนี้ ส่วนตรงนี้ที่เป็นริ้วรอยก็เกิดจากตัวตัวยางรองตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นสีๆกันตรงนี้ก็เลยเป็นรอยนิดนึง เครื่องด้านในนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ อ่าไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม อันนี้คือแบบเดี๋ยวอันนี้ลูกค้าเรา request มาอ่ะให้ดูนิดนึง น้ำมันเนี่ยคือใสเลยเห็นไหมคะ
เปลี่ยนแล้ว
เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อเนี่ยพร้อมออกทันที รถคันนี้เงินสดได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนแค่ ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน หน่อยๆเนาะ
น้ำมันเครื่องหมื่นโลเกียร์สามหมื่นโล
อ่าแล้วก็น้ำมันเครื่องหมื่นโล น้ำมันเกียร์สามหมื่นโล แล้วก็ส่วนสายพาน timing เนี่ย
เปลี่ยนแล้ว
คือพลอยเปลี่ยนให้แล้วนะคะ เอาไปใช้ก็ตอนนี้เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่เอ้ยแสนสี่แสนสี่หมื่นกว่าโลนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าอีกทีก็สองแสน
สามแสนโล
เอ้ย เข้าอีกทีก็สามแสนโลนะคะ
โตโตโตโยต้าจะเปลี่ยนทุกๆแสนห้าโล
อ่า ของตัวนี้ของเขาอะถ้าเป็นสายพาน timing จะเปลี่ยนทุกหนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะคะ พอจะชินไง เพราะปาเจโร่มันเปลี่ยนทุกแสนโล แต่อันนี้จะหนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนให้แล้ว อ่ะ มาดูกันที่หัวน็อตฝากระโปรง
เปลี่ยนทีละสองแสน
หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะนะ
ยากมากหัวเดียว
งานดีมากสวยๆเลย
หัวเดียวยาก
รถใช้งานเนี่ยหาสภาพแบบนี้คือยากมากนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะนะคะ มาดูแก้มข้างด้านขวานะคะ หัวน็อตไม่มีแกะเลยนะคะ ด้านในก็จะมีตัว R ใช่ไหมคะป๊าป๊าตัว R แบบนี้นะคะ ตอก R ชัดเจนแบบนี้นะคะ แก้มข้างเนี่ยเดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีแกะค่ะ คานหน้านะคะ ก็จะเป็นตัว R คานหน้าด้านขวานะคะ อ่ะมาดูกันที่สติกเกอร์นะคะ
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
ก็จะอยู่ชัดเจนแบบนี้เลย
ไม่เคยทำสี
ไม่เคยทำสี แล้วก็รถด้านหน้าไม่มีชนแน่ เพราะคานเนี่ยเลขคานตอกชัดเจนลึกๆแบบนี้เลย เม็ดเมคอาร์ตลึกๆค่ะ มองไปด้านล่างๆหน่อยนะคะ ก็จะมีคานหน้าที่อยู่ตรงตรงด้านล่างเนี่ยก็คือคานเดิมเลยนะคะ สวยมากๆ ซอกด้านในก็คือสวย อ่า
สติ๊กเกอร์
สติกเกอร์อยู่เดิมโรงงานนะคะ แก้มอันนี้ก็เป็นคานด้านซ้ายนะคะ ตัว L ชัดเจนแบบนี้เนาะ อ่า แบตนะคะ แบตใหม่นะ แบตเออปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่เขาจะมีตอกพศอยู่นะคะ ใหม่อยู่นะ อ่า แล้วก็ตัวเพจนะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ ของ โตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลย
ปีสองพันสิบสาม
อ่า ปี สองพันสิบสาม ตรงรุ่นนะคะ ตรงปีนะคะ แก้มข้างด้านซ้ายค่ะ แก้มข้างด้านซ้ายหัวน็อตไม่มีแกะแม้แต่ตัวเดียวเลยนะ นี่เน้นเน้นเน้นเลยนะคะ เพราะว่ารถใช้งานต่อให้เราซื้อไปใช้งานเราก็ต้องดูสภาพที่ดีนิดนึงเนาะ อ่า หัวน็อตไม่มีแกะนะคะ ฝากระโปรงเนี่ยคือเดิมๆนะ เอาเล็บจิกนะคะ ก็ไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปสติกเกอร์นะคะ อยู่เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ชัดๆแบบนี้เลยค่ะ ยางกันกันกระแทกก็ยังอยู่เดิมครบเลยนะคะ เม็ดเมคอาร์ตยังอยู่เรียงกันเลย ฝาเดิมแน่นอนนะคะสำหรับฝาอ่ะ สติกเกอร์ชัดเจนนะคะ ตอกโตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะอ่าสวยๆ หน้าเดิมแน่นอนไม่มีชนนะจ๊ะ รถไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครซื้อไปนะคะ หากเป็นแบบนั้นเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเลยอ่ะ ดูกันที่สีก็จะมีริ้วรอยตรงกระบะอ่ะจะได้โฟกัสชัดเจนแบบนี้นะคะ เนี่ยริ้วรอย แต่มันไม่ได้น่าเกลียดนะ เหมือนเป็นคราบอะไรสักอย่างเนาะก็บอกไว้นะคะอ่ะ ก็กระจกนะคะโตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลย กระจกไม่มีแตกนะคะ บางทีอ่ะ ลูกค้าอาจจะโดนเปลี่ยนกระจก เพราะว่าแบบโดนสะเก็ดหินอาจจะเป็นรอยแตกรอยร้าวนะคะ เวลาเราขับรถใกล้กับรถบรรทุก เพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถ ให้ห่างๆจากรถคันใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเผื่อ มันแตกมันก็เสียหายเราเนาะฝากไว้ด้วย แล้วก็ด้านข้างค่ะ ตัวด้านข้างของตัวนี้นะคะ ก็จะได้ยางของ พอจะบอกก่อนว่าเดิมทีของตัวนี้นะคะแม็กของเขาจะเป็นขอบ สิบห้า แต่อันเนี้ย คอยเปลี่ยนมาใหม่เพราะว่าเห็นว่ามันสวยดีเป็นล้อกระทะ ขอบ สิบหก นะคะ ซึ่งเป็นตัวของ รีโว่ นะอ่ะยางเนี่ยเป็นของ Goodyear นะคะ ปี สองพัน ยี่สิบ ค่ะ อ่ะยางปี สองพันยี่สิบ นะคะอ่ะขอบ สิบหก นะจ๊ะ ตัวนี้ก็ขับได้อีกยาวๆ ยางยังดอกลึกอยู่นะคะ ให้ดูแชสซีไม่เห็น มีเนี่ยแชสซีอยู่แค่นี้ เออข้างในคือไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไฟอยู่ด้านนี้ไฟติดนะคะ ไฟติดเวลามาดูรถก็เช็คกับพลอยบอกพลอยได้เลยนะ ด้านข้างนะคะก็เป็น Hilux vnturbo นะคะ ตรงตัวตรงรุ่นของมันเลยนะ ดูสติกเกอร์นะคะ เอ้ย ลายน้ำโตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะได้ลองลองจับมือแบบนี้นะคะ เวลานั้นกันเล็บกันรอยได้ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะดำเดิมโรงงานเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่โรงงานมันน่าจะไม่ใช่แบบนี้เนาะอ่ะดูกันที่ซอกประตูด้านซ้ายนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะแม้แต่ตัวเดียว ซอกสวยๆเลยนะคะ หายากนะบอกก่อนรถใช้งานสภาพแบบนี้นะคะอ่ะ ดูกันที่เม็ดเมคอาร์ตค่ะ อ่ะดึงกันยาวๆเลยนะคะ เม็ดเรียงกันสวยเลย สวยมากนะคะคันนี้ เดี๋ยวใส่ให้ดีๆก่อน ใครที่อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมเวลาที่ได้ดูคลิปพลอยแล้วก็ request recommend มาได้นะคะ เดี๋ยว อี พี หน้า อี พี ใหม่ก็ทำให้ดีกว่านี้อ่ะเดี๋ยวเราดูกันที่เบาะนะคะสำหรับตัวนี้มันเป็นหัวเดียวเบาะเขาจะกว้างกว่ารถทั่วไปนะคะ เพราะว่ามันใช้สำหรับนั่งสองคน เดี๋ยวพลอยจะนั่งให้ดูนะ อ่ะนี่นะคะ แบบนี้ มันนั่งสองคนได้นะคะ ประมาณแบบนี้นะคะหนึ่งที่นั่งสองที่นั่งนั่งได้แน่นอนสบาย อันนี้เป็นเกียร์กระปุกแมนนวลนะคะ แข็งแข็งอยู่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเบาะนี่ก็คือเป็นเบาะเดิมโรงงานนะคะ ถามว่ามีริ้วรอยแตกไหมไม่มีแต่มีรอยเปื้อนๆแบบนี้นะคะ
เช็ดออกแล้ว
อ่ะ น่าจะเช็ดออกนะ อ่ะก็มีคาด belt ให้ตรงนี้นะคะสองตำแหน่ง แต่เบาะเดิมโรงงานนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนนะสำหรับตัวนี้ลองไปเปิดคลิปใครดูก่อนก็ได้นะคะ เบาะเดิมโรงงานแล้วเวลาเดี๋ยวให้ดูที่ซอกด้านหลังนะคะ อ่ะพับแบบนี้ สวยๆเลยนะคะ ร่องๆเนี่ยคือสวยไม่มีสนิมเม็ดเมคอาร์ตเรียงกันครบเลยนะคะ อันนี้อุปกรณ์เปลี่ยนยางล้ออะไหล่นะคะ เนี่ยซีลเดิมอยู่เลยนะคะ เดิมแน่นอนนะคะ กระจกด้านหลังอ่ะดูกระจกด้านหลังค่ะ ลายน้ำโตโยต้าชัดเจนนะ รีวิวให้ละเอียดนะคะ รีวิวนี้ขอคนเน้นใช้งานแผงประตูนะคะ ค่อนข้างที่จะสะอาดถามว่ามีริ้วรอยไหมก็ มันก็ไม่มีอะไรที่สะดุดตาที่จะแบบริ้วรอยขนาดนั้นนะคะ แต่ก็เอาเป็นว่าสวยนะคะ กระจกไม่มีเปลี่ยน แล้วก็ซีลยางประตูนะคะ ซีลประตูก็คือซีลเดิมแน่นอนนะคะ เล็บจิกไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไปนะคะ เรียงลงมาเลยคือสวยมาก ประตูเดิมแน่นอนนะคะ สีบางชิ้นอาจจะมีเก็บสีบ้างเพื่อความสวยงามนะอ่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวดีเซล เอ้ย เดี๋ยวให้ดูที่ซอกกระบะนะคะ อ่าสำคัญมากนะคะ กระบะเดิมแน่นอนไม่ใช่รถตัดต่อนะคะ กระบะเดิมๆเลยนะคะ อ่าสีเบาบางมาก ฟังเสียง ตัวนี้นะคะดีเซล พนักงานน่าจะไม่เติมผิดถ้าอ่านหนังสือออก เติมดีเซลนะคะ ตัวนี้เป็นตัวดีเซลไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะคะ อ่าดูดูแชสซีค่ะ เหล็กคือแบบโอ้โหสวยงามไม่มีขึ้นสนิมใดๆทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะ กิบเก๋อุเรกามากรถสวยนะคะ ดูเมดเมคอาร์ตนะคะ เห็นไหมสวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ไฟท้าย ไฟท้ายตัวนี้นะคะ ของเขาก็จะแบบเป็นเหลี่ยมเหมือนแบบตัดมุมแบบนี้นะคะ โตโยต้า วีโก้ แชมป์ไฮลักซ์ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เดิมทีอ่ะมันไม่มีกระบะ liner นะ ก็เลยใส่เพื่อให้มันสวยให้รถมันดูโดดเด่น เพราะว่าคนที่ซื้อรถแบบนี้คือเน้นใช้งานอยู่แล้วนะคะ ก็เลยใส่ให้ไปดีกว่า อ่ะแล้วก็ตัวนี้ปกติจะเปิดแบบนี้นะคะสำหรับรถใช้งานหัวเดียว ปกติพลอยเคยเปิดแบบนี้ไงแต่อันนี้เป็นรถใช้งานเขาก็จะเปิดท้ายแบบนี้นะคะ อ่ะ เปิดง่ายๆแบบนี้เลย แต่จะขอบอกก่อนนิดนึงว่าท้ายเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนนะ
น่าจะเก็บ
ลูกค้าน่าจะเคลมประกัน เพราะลูกค้าเนี่ยทำประกันชั้นหนึ่งด้วยความที่เป็นชั้นหนึ่งนะคะ เขาจะไม่ค่อยซ่อม เขาจะเน้นเปลี่ยนชิ้นไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นชั้นหนึ่ง อันนี้แต่ให้ดูท้ายเนี่ยอาจเปลี่ยนแต่ แต่เม็ดเมคอาร์ตตรงข้างเนี่ยคือเม็ดเดิมมีตอกเลขแบบมีตอกตัวภาษาอังกฤษ เจ อาร์ แบบนี้เลยนะคะ
R R ข้างขวา
อ่า
L
ชัดเจนเลย นี่ข้างซ้ายนะคะ เห็นไหมก็จะตอก L แบบนี้เลยนะคะ บอกก่อนว่าตรงนี้คือเดิมแน่นอน
ท้ายเดิม
แต่ท้ายเนี่ย ไม่รู้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนนะคะ อาจจะโดนอะไรแต่ด้วยประกันชั้นหนึ่งเขาก็ให้เคลมนะคะ อ่าถามว่า ถามว่าซอกกระบะลายกระบะก็คือ มันก็เดิมนะคะ มันไม่ได้แบบขนบรรทุกอะไรหนักจนเกิดริ้วรอยเยอะขนาดนั้น แต่พอเราใส่กระบะ liner ไปแบบนี้มันทำให้รถดูมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็กันรอยไม่ต้องระวังเผื่อคนที่แบบซื้อรถพลอยอาจจะเป็นคนทำสวนนะคะ อาจจะแบบบรรทุกผลไม้นะคะ บรรทุกผัก เพราะฉะนั้นเราก็ให้ตอบโจทย์ไปเลย ใช้งานง่าย รถสปริงดีมากๆนะทุกคน ขยมได้ กว้างนะคะ ท้ายเขากว้างมากๆเลย ถ้าเกิดใครที่อยากได้ไปใช้งานคันนี้ตอบโจทย์ ถ้าอยู่บ้านเราแบบนี้ ไม่ต้องกลัวร่วงนะคะ เอาไว้แบบผูกอะไรยึดติดคือได้หมด เขาค่อนข้างที่จะเน้นใช้งานเพราะท้ายกระบะเขากว้างมาก หลังคาคือสวยเลยนะคะ ตรงนี้ซีลยางเนี่ยก็คือไม่ไม่ไม่ขาวนะคะ ยางคือดำเข้มๆเลยแดดไม่เลียค่ะ
ไม่มีทำ
<laughs> ไม่มีทำสีนะอะไม่มีทำสีนะคะไปเดี๋ยวเราดูด้านข้างทางนู้นเนาะปุ๊บใช้งานง่ายใครที่หารถกระบะเน้นใช้งานนะคะ เอาไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน อ่าเลขแชสซีนะคะ ลงท้ายด้วยสามห้าสี่นะคะ ลองไปพลิกเล่มดูนะว่าพลอยพูดตรงหรือเปล่าอ่ะดูเม็ดเบรกอาร์ตตรงช่วงกระบะนะคะ สวยๆเลย เป็นไง สี อ่ะแล้วดูซอกกระบะด้านขวานะคะเม็ดเมคอาร์ตอะไรด้านในเนี่ยคือเดิมเลยนะคะ กระจกลายน้ำโตโยต้าชัดเจน กระจกเดิมโรงงานไม่มีเปลี่ยนเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เบ้าจับนะคะ กันรอยให้กันเล็บกันรอยโอเค เปิดมา ซอกประตูด้านในค่ะ ข้างขวา หัวน็อตไม่มีแกะแม้แต่ตัวเดียวนะคะ รถค่อนข้างได้เดิมมากๆนะคะคันนี้บอกเลยสวยทีเดียวเชียวอ่ะเดี๋ยวเราเปิดด้านนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ดูใต้ท้องยังคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวให้ดูใต้ท้องก่อนเพราะว่าท้องเราอ่ะมียางล้ออะไหล่อยู่นะคะ ไม่ใช่ยางล้ออะไหล่ขาดนะ คือรถอะไรที่มันติดเดิมมาพลอยมีให้หมดนะคะ ยางล้ออะไหล่เดิม แหนบก็คือเดิมนะคะ ไม่ได้เพิ่มไม่ได้แต่งมาใหม่นะ รถสภาพเดิมเลยนะคะ อ่า ด้านหลังร่องอะไรคือเดิมเลยนะคะ เม็ดเมคอาร์ตเดิม แล้วก็ตัวนี้เป็นแม่แรงที่ใช้ไว้เปลี่ยนเปลี่ยนยางล้ออะไหล่นะคะ อ่า ดูกันที่สายคาด belt สายคาด belt นะคะ ก็เป็นปี เออ เดี๋ยวนะ หาปีก่อน
อืม
ไหน อ่า ปี สองพันสิบสาม นะคะ ตรงปีตามที่พลอยแจ้งนะคะ เพราะฉะนั้นใครดูรถไม่เป็น ดูพลอยจบเชื่อว่าซื้อรถได้แบบหายห่วงเลยนะ ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าจะซื้อจริงๆ ก็ให้คนที่ดูเป็นไปด้วยจะดีกว่าเนาะ อ่ะ เบาะก็ไม่มีตำหนินะคะ เนี่ย ไม่ขาดนะคะ อาจจะมีร่องรอยที่เป็นคราบพลอยไม่รู้ว่าเช็ดออกหรือเปล่า อ่ะ แต่ก็ประมาณนี้ถามว่าก็สวยนะคะ หนังฟูๆอยู่ หนังฟูๆเลย อ่ะ ตัวนี้นะคะ แผงด้านข้าง แผงประตูนะคะ ก็ไม่ได้มีริ้วรอยแบบขีดข่วนขาดหรืออะไรตรงนี้ก็เป็นหนังนะคะ นุ่มๆ ตัวนี้นะคะก็เป็นล็อกกระจกนะคะ ล็อกกระจกแล้วก็เป็น central lock นะคะ อ่า สามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เออ ตรงเนี้ยฝั่งด้านในอาจจะมีริ้วรอยแบบข่วนๆนะคะ ผู้ชายใช้อาจจะไม่ได้ระวังอะไรบ้าง ก็มีบ้างเนาะ กุญแจก็สองชุดเหมือนเดิม อ่ะ ตัวนี้บอกเลขไมล์เลยไหมคะ
เลยนะครับผม
อ่ะ สตาร์ทรถไหม
เราก็
อ่ะ เลื่อนกระจกให้แล้วนะคะ กระจกไหลใช้งานได้ดีนะคะ ไม่ฝืดไม่หนืดนะ เห็นไหมคะ
ขวาเป็น Auto
อ่า ขวาเป็น Auto นะคะ
ซ้ายเป็นธรรมดา
ซ้ายเป็นธรรมดา เราต้องกด ธรรมดาคืออะไร เราต้องกดจนกว่ามันจะสุดนะคะ เพราะถ้าเรากดแค่นี้มันก็อยู่แค่นี้อ่ะ เห็นไหม ถ้าเราต้องกดค้างไว้เพื่อให้มันขึ้นสุด ประมาณนี้ มา เดี๋ยวดูกัน เวลานั่งนะคะ เบาะรถใช้งานของเขาก็จะใหญ่แบบนี้ อ้วนๆเลยของโตโยต้า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน ดูเลขไมล์เดี๋ยวเราขออนุญาตปรับเบาะของตัวนี้นะคะ เวลาเราปรับเบาะก็จะมีแผ่ไอมีแกนเหล็กด้านล่างเลื่อนมาแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ รื่นดีนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถเปิดแอร์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราเปิดแอร์แอร์ก็เป็นแอร์บิดทั่วไปค่ะ อ่า
ใช้งาน
วิทยุก็เป็นวิทยุเดิมโรงงานนะคะ ดังดีอยู่เหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนก็คือ ออปชันการใช้งานก็จะเป็น standard รถทั่วไปเลยเพราะรถคันนี้เป็นเน้นใช้งานแต่ว่าพลอยอะรีวิวถึงสภาพเพราะต่อให้รถใช้งานนะบางคนก็ยังอยากได้รถที่ สภาพดีสภาพสวยเพราะต่อให้ใช้งานแต่เราเป็นคนขับ เราก็อยากได้ของดีเราซื้อทั้งเราซื้อทั้งทีเราก็ต้องสามารถเลือกของของเราได้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะเบรกมือก็จะอยู่ด้านนี้ ต้องใช้แรงจริงรถใช้งานที่ต้องใช้แรงตรงเนี้ยเออหนังอะไรคือไม่แตกไม่ขาดไม่ฉีกแน่นอนนะคะหัวเกียร์คือยังแข็งแรงดีอยู่เลยนะคะไม่มีอะไรสึกอันนี้ก็ไม่เป็นรูไม่ขาดเลยนะคะ สวยกริบเอ่อตรงคอนโซลสะอาดดีมากเป็นสีดำนะคะสวยมีแอร์แบ็กด้วยกันอยู่สองลูกที่พวงมาลัยหนึ่งลูกนะคะ แอร์แบ็กแบบนี้แล้วก็ด้านซ้ายแบบนี้เลยแอร์แบ็กสองลูกนะคะอ่ะเดี๋ยวพลอยจะให้ดูที่เลขไมล์นะคะ น้ำมันจะหมดด้วยประเด็น เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะเลขไมล์คือถือว่าน้อยนะเป็นรถใช้งานที่ น้อยทีเดียวนะคะเป็นรถบ้านแท้ย้ำก่อนว่าเป็นรถบ้านแท้นะคะอ่ะแล้วก็ แอร์เนี่ยเย็นนะกระพือเลยแต่ร้อนนะวันนี้ร้อนมาก แล้วก็จะบอกตำหนินิดนึงนะคะมันมีรูเจาะมาตรงนี้ขอคนที่แบบว่าเข้าใจเนาะแต่ไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบเยอะนะแต่ ก็อยากบอกนะคะเพราะว่ามันก็เผื่อลูกค้ารับได้รับไม่ได้ไฟฉุกเฉินนะคะ อยู่กดตรงนี้เนาะก็ใช้งานง่ายเพราะว่าไม่มีอะไรที่ซับซ้อนมาดูกันที่เก๊ะนะคะ เก๊ะใช้งานนะคะของรถใช้งานก็จะไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะค่อนข้างที่จะ save cost และก็ save พื้นที่ในการใช้งานมีที่ใส่แก้วน้ำด้วยนะคะนะคะสองฝั่งอ่ะดูฝั่งนู้นไปละกันอ่ะสามารถวางแก้วกาแฟได้วางแก้วแบบชายงชาเย็นอะไรได้ขวดน้ำได้นะคะ เห็นไหมโอ้โหใช้งานดีถือว่าเป็นรถใช้งานที่ก็สบายนะไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะคะสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ตัวนี้รถใช้งานห้ามส่องกระจก <laughs> สติกเกอร์เดิมโรงงานนะคะไฟก็ ติดดีนะคะแบบนี้เลยปิดอ่ะ ไม่มีกระจกให้ส่องหล่อส่องสวยนะคะรถก็มีฝั่งนี้ไม่มีมือจับจะมีฝั่งนู้นที่มีมือจับนะคะ ผ้าหลังคาข้างบนก็คือสวยงามนะคะ ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ไม่ได้เป็นรอยไม่ได้ดำไม่ได้ด่างอะไรนะคะสำหรับใครที่หารถใช้ งานหรือเปิดธุรกิจใหม่หรือเอาไว้ใช้ในสวนหรือว่าเอาไว้ใช้กับครอบครัวที่แบบถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดบ้านเราก็คือ ไปได้ทุกที่ทุ่งนงทุ่งนานี่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้บรรทุกของหนักก็ได้บรรทุกคนก็ได้นะตอบโจทย์มากๆราคาเบาบางมากนะคะก็สภาพแบบนี้คือสวยมากนะคอนโซลไม่มีริ้วรอยเลยก็ฝากด้วยนะคะไป เดี๋ยวเราจะมาบอกราคากัน สำหรับใครที่หาอยู่นะคะ เป็นรถใช้งานที่ รีวิวสภาพได้ละเอียดมากๆพลอยเชื่อว่าพลอยน่าจะไม่ขาดตกอะไรนะคะสำหรับคันนี้คือรถค่อนข้างที่จะครบนะคะ เหมาะกับการใช้งานและเป็นรถที่ไม่ได้เก่าแก่นะ เป็นรถที่ปีใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้งานน้อย รถค่อนข้างสวยบอกได้เลยรถไม่เคยติดแก๊สนะคะอ่ะ สำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่พลอยบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป สามารถซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ ใครที่ซื้อเงินสดก็ไม่มี แวต เพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเป็นรถบ้านแท้ ในกรณีที่เก็บ แวต เนี่ย รถอ่ะอาจจะเป็นเป็นรถประมูลนะคะ เพราะลูกค้าบางคนโทรหาพลอยเออคุณพลอยคะซื้อรถที่นี่มี แวต ไหมสำหรับพลอยนะคะ คือถ้ารถคันไหนที่มันเป็นรถบ้านมันจะไม่มี แวต นะคะ พอมันเป็นรถบริษัทรถประมูล มันก็จะมี แวต นะคะอันนี้ต้องบอกก่อนแล้วก็ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็น Toyota Vigo Champ นะคะ เป็น สองจุดห้า vnturbo นะคะ ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ ราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดใครที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ราคาคือดีมากและได้รถที่ปีกำลังดีเลยนะคะ ไม่เก่าไม่ใหม่ ไม่เก่าไม่ใหม่ก็กลางๆนะคะ แล้วก็สภาพรถคือกล้าการันตีเลยว่าขับ ขับรถเล่นๆมาดูรถที่ร้านของพลอยคือไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าเกิดคุณมีจิตคุณมีใจที่จะซื้อรถพลอยจริงๆพลอยเชื่อว่าพอเห็นสภาพรถคันนี้คือไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าใครที่ว่ารถพลอยไม่สวยคือพลอยแถมเงินให้ห้าร้อยกลับบ้านไปเลยเอาสิมาก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรถใช้งานคันนี้นะคะ คือสภาพสวยแล้วก็เป็นตัวที่หายากลองดูที่อื่นก่อนก็ได้นะคะ ลองช็อปช็อปดูนะคะ ใครที่รีวิวสภาพได้ขนาดนี้สำหรับรถใช้งานเนี่ยพลอยเชื่อว่าไม่มีอันนี้คือพลอยติดที่พลอยแบบรีวิวรถแบบ เอส ยู วี ครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นรถที่ใช้กับครอบครัวมันก็ต้องพิเศษกว่ารถแบบทั่วไปอยู่แล้วสำหรับคันนี้ก็รีวิวให้เต็มๆเลยเนาะคือบางคนก็รถใช้งานริ้วรอยนิดหน่อยอะไรคือเขาก็อาจจะแบบเลื่อนผ่านนะแต่สำหรับพลอยคือซื้อรถคันหนึ่งหลายแสนนะคะ ซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกเลือกดูลองลองดูนะคะ แต่สภาพรถของพลอยคือดีแบบนี้เลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ